จุนทะเป็นผู้ถวายอาหารบิณฑบาตมื้อสุดท้ายของเรา แต่ถ้าเราไม่บอกกล่าวให้ทราบต่อไป ผู้อื่นจะคิดว่าการถวายอาหารของจุนทะเป็นสาเหตุให้เราต้องดับขันธ์ปรินิพพาน อานนท์ บิณฑบาตทานที่มีอานิสงส์มากมีผลไพศาล มีอยู่สองคราวเท่านั้น คือครั้งแรก เมื่อนางสุชาดาถวาย เราก็ถึงซึ่งการดับกิเลส และอีกครั้งหนึ่งที่นายจุนทะถวายนี้ เราก็ถึงซึ่งการดับขันธ์ อันเป็นวิบากที่ยังเหลืออยู่ ถ้าใครๆจะว่ากล่าวนายจุนทะ เธอควรพูดให้เขาเข้าใจตามนี้ ถ้านายจุนทะเดือดร้อนใจ เธอพึงกล่าวให้เขาคลายวิตกกังวลเสีย อาหารของนายจุนทะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายสำหรับเรา